สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ครับ ติดตามทั้งช่อง ฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับ โอ้ย ออกมาแล้วพี่น้องครับบ่มีหมองอยู่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพักใส่เนาะบัดนี้เนาะ
เฮา
เออเขาขี่ไก่มาเขาเห็นใบแล้วว่าหันต้นไม้ต้นใหญ่
พอแล้ว เฮาเร่ง
ไปเล่งไว้แล้ว
แม่นต้นใหม่บ่เฮาเร่งต้นใหม่แม่นบ่
แมนเอาเล่งต้นไม้ตัวเนาะ
เห็นขาวๆไหม
มองข้างต้นไม้เขาก็บ่กล้าไปเล่งแล้วมองหัน
เออเสียง
อ่าเลี้ยวซ้ายเขาเนี่ยพี่น้องครับบ่ได้ติดเข็มขัดนิรภัย เห็นบักโม่
แม่นว่ามันแป๊บเดียว
คืออยากบักโม่แท้เนาะเห็นบักโม่ไหมหวานหวานๆกินกับข้าวฮ้อนๆเนาะข้าวเหนียวเนาะเนี่ยว่าเฮาสิมาจอด
อูน
พักผ่อนหย่อนใจพี่น้องครับ
เอาไปลึกๆรถเนาะ
พวนนะเว้ยมาก่อนเฮาอีก
เห็นไหมพี่เบียร์ เดี๋ยวมีคนมาก้อนเฮาอีก
อุตส่าห์เลี้ยงไว้ไหม
เข้าเขาในเลยบ่
บึบ บึบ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 ผู้เดห่มเฮาพุ่นนะ
อุ้ย ใส่หุ่น
พี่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 ข้างไอ้น้องเบียร์พี่
นี่เนาะ
มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวเขาเจ้าก็มานอนนี่เสื้อบ่
แตกเป็นมันอยู่นี่เบิดแล้วบัดที่นี่พี่ได้เฮาเว้ยเขาพี่ก็เลยตัว
นี่เด้โอ้ย
พี่ของดอยเก่าให้เจ้าตัวนี้
นี่ได้อยู่นี่ ของฟ้อนเก่าเนาะ
เห็นโอ้สมัยตะกี้นี่แหละเอาสิละสมัยตะกี้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลงไปเบิ่งให้น้องไอ้ลงไปเบิ่งให้มันสิได้ถ่ายคลิปนำนะว่าหยังดอกเอาเอาเอาฝากมาเด้อเอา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 จะเข้าเลยผมลงรถก่อนฟืบน้องเบียร์ลำเพลิน Official เป็นตัวนี้แม่ว่าโตหอดจอดถึงแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปตั้งลำไม่ยักหน่อย แต่ว่าระวังสนหลังคาจังหน่อย เอาไทยเขาได้บ่ตัน เอาไทยเขาเว้ยไทยเขาได้บ่อ้าวนั่นละแถวโอ้มาตื่นแล้วบัดนี้ตื่นแล้วบัดนี้ตื่นแล้วบัดนี้ นะครับ อือในการเข้าบัดนี้ถอยมาอีกตันถอยมาอีกหักเบิดหักเบิดหักเบิดหลักเสาเพิ่นหักเบิด มาอีกได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ส่วนในใส่หูตีขึ้นเดียวแกก็ต้องพ่อ
ไอ้ไปไทยอันในหนางานตัวละ
เพราะว่าอยู่
เอาตั้งรับไม่เดินหน้าตรงคือกัน
ข่อยว่าที่ส่วนมันนี่ล่ะข่อยยามเห็นเอาไอ้ฮอตดีหาย
เฮ้ยบ่ได้หายไอ้ตั้งไอ้เร่งไปคือกัน
เอาติ
นี่ละเสร็จสะดอก
เอาติอือ
นั่นละเฮาเอาถอยถอยละ
ว่า ว่าต้องหันหัวไปทางใดปกติแล้ว
โอ้ยหันได้เบิดล่ะมันเป็นกุศโลบายซื่อๆมันแล้วแต่เฮาแม่นครับ
เอาติ นั่นล่ะโอ้
ครับ
เขาบอก
มันแล้วแต่เฮาความสบายใจดอก
แต่ว่าอันนั้นก็สโลบายคักได้ไอ้นั่น
เอออันนั้นแบบในหนังตัวนั้นตัวเห็นในหนังบ่เอ้าในหนังเขาเจ้ากำลังดังๆคักตอนนี้ไหม
หนังหยัง อุ้ยชับปะเลยนะติ
ชับเปลือนะไหม
เคยเห็นแต่แบบนี้ไหมไอ้
เอ้ยอันนั้นมันสมัยใหม่ตอนเฮาต้อง
เอาติ
แม่นอีกตันอีกอีกอีกตันอีก
โอ้ เออเอา
อีกตันอีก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 
ใส่กันได้บ่เนาะเอาสองคนลูกเออเอา
อีกตันอีกอีกอีกพอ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 ตันพอพอเออผมเบิดมือบัดนี่
ยังบ่อยู่บ่
ไปได้หลาเฮาเออคือบ่สารมาปูนี้คือใกล้กันนี่
บ่ข่อยมักนอนในรถข่อยย้านมากันนอนข้างนอกนั่นแต่แต่ยังประการนอนแหมไปชวนไปยังกันใช่บ้านอยู่ที่แหลกก็ส่งรูปหน่อยเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นอ่านอยู่
นี่ยังอะ ตัวไปส่งรูปแม่ให้เพิ่นเพิ่นก็บ่มาแล้วเนาะ
เพิ่นอ่านอยู่เพิ่นบ่ตอบข่อยก็เลยส่งรูป
ตัวรอบส่ง ส่งหมองนี้แล้วก็ปลั๊กไฟเพิ่นไปหยังคันเราบ่มารถนี่
อันติต้องส่งปลั๊กไฟนำบ่
แม่นส่งหมองนี้แล้วก็ปลั๊กไฟแล้ว
เอ๊ะไอ้มองใด
เรามาแล้วเด้นี่
ปลั๊กไฟบ่
นี่แม่นี่ปลั๊กไฟนี่แม่
เปิดได้อยู่ติไอ้
ฮะเปิดบ่ได้แล้วก็จะเอาคันเอาลง
อันติ
อะไร
บ่ติติคุณเด้นี่ของทางล่าง
ฮะ เนี่ยครับ
โอ้สิได้ใส่ไฟฟรีก็บ่เนาะคือเปิดบ่ติดหลาย
ใส่เฮ็ดหยังปูสาดแล้วก็แล้วตัวนี้ ถอยขึ้นเทิงนี้บ่ได้บ่เฮาแม่
เฮ้ย
นี่ล่ะเทิงนี้
มันปูอู้จากนี่เดี๋ยวบ่คือนี่มาคือนี่จังซี่นะบ่กล้านอนทางล่างยันเสือคนโบราณว่านอนทางล่างเสือสิกัด
<coughs> นั่นแหล้ว ในการนี้ โอ้ยันเสือ
อืมก็เลย
เสือจะได้สิมาอยู่น้ำข้นคักปานนี้เอาบอก
อุ้ยจักมันเป็นปลาดิไอ้
ติ
ยันเสือกัดเอาอูมาผูกนี่จักคืนนี้มาหาคืนนี้ไหม
ที่
เออแล้วก็ขึ้นน้ำเสาเหนียวนี่ข่อยสิขึ้นเหนียวเอาขาเหยียบเหนียวขึ้นไปเรื่อยๆนอนในอู
ที่ ฟังสันติ
เออ
โอ้ยมันนอนสูงเสียเนาะบัด
เออเขาก็บอกว่านอน
ผูกทั้งต้นไม้บ่ดีกว่าที่ขึ้นง่ายกว่าเดิ
เออต้นไม้เป็นตะยานพวกก็อยากแต้นตอด
<laughs>
โอ้
พี่
ปัด
อันนี้คือสมัยใหม่
เออไม่ไม่
ครับพี่น้องครับนี่เนี่ยนี่คือสมัยใหม่ครับอันสมัยโบราณโบราณตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาตั้งแต่สมัยตะกี้
เออ เออ
อันนี้ก็ยังถือว่าสมัยใหม่อยู่เด้
ทำไม
อันเก่ากว่านี้ก็คือกล่องป้อนเลยมีแต่ฟืน
มีแต่ฟืนเนาะแต่ว่าบ้านข่อยเอาทานทั้งหลังฟืนทั้งเทิงเลย
แม่นครับ ไอ้ายเกิดท่านกล่องฟืนเด้
ข่อยก็เกิดทัน
กล่องฟืนบ้านนอกเข้าน่ะไหมเอาแต่ฟืนขึ้นมา
เกิดทันไอ้ เขาเจ้ากำลังฟ้าไฟอยุดเด่นออกมาก็มีข่อยก็เกิดทันอยู่
แม่นกิ้งคุลุกคุลุกคุลุกออกมาน่ะ
เออแต่ว่าคันมันสมัยก่อนนี่เขาเจ้าเอาเอาแป้นดอกแป้นเฮียนมาตีลง
แม่น
เออ
สมัยตะกี้เขาเจะเห็น
สมัยแตะกี้ข่อยเกิดทันอยู่เพราะว่าบ้านข่อยอะ
ท่านเกิดท่านติ
2G นะไอ้
ติ
เออสมัยทางเป็นห้องนี่ข่อยก็เกิดทันเด้
สองจี้ ทั้งเป็นห้องทั้งโศกนั่นน่ะ
เออทางที่มันเป็นแบบว่า
เออ เป็นห้องเป็นห้องเป็นโศกน่ะ
เออ เกิดทันอยู่ไอ้แล้วบ้าน
โอ้ อากะท่านอยู่
บ้านข่อยมันลาล้างแล้วข่อยก็เลยเป็นเด็กหน่อยที่แบบว่าเกิดทัน
ติ
เฮียนจ้ะ
ล่าหลังนี่หมายถึงว่าโดนเติบ
หลังหลัง เออบัดนี้ไปมาเขาเจ้าอันมาเฮ็ดทางใหม่หั่นน่ะ
อ่ะ โอ
บัดนี้เขาเจ้าก็ป้ลูกต้นยูคาทางอ้อมทางข้างข้างทางก็เลยเกิดทันนะ
ติ
จ้ะ
โอ้
ตั้งแต่สมัยเขาเจ้าเอาหน่อไม้มาปลูกข้าง
ไปสำรวจบ่นั่น
เออบ่กล้า
<laughs>
ไอ้เอาเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ไหมสิพาไปเบิง
เออเอาไป
พี่น้องหลายผู้หลายคนกะ
เออหลายคนหลายคน
เป็นมันเป็นกุศโลบายนะครับผม
แต่ว่าหลายคนตัวไอ้สามคนสี่คนไปสี่คน
กับได้เห็นผู้ลางคนก็สิรู้จักละละ
เออ
โอ้แต่ว่าน้ำขังโพดว่าละ
โอเคไอ้
แม่นย่านยุ่ง
ก็ยุงลายเนาะ
นี่น้องเบียร์กะ
ยามเวียนเนาะยุงลายผู้ใหญ่ยังไปทายคน
เนาะ <laughs>
ทายจองไรจองไปร้อนเจะของเด้อไอ้เออ
อันนี้คือสมัยใหม่ครับ พี่น้องครับเมืองสมัยเก่า
เออสมัยใหม่ เออนั่งแต่ว่าพันเบิ่งดอกนั่งดังเขาเจ้าไปเห็นหน้าปกแล้วเหรอบ่ทันเบิ่ง
เป็นจั่งซี้ นะ นี่แหละหน้าปกก็สิเป็นพูดอ่ะ
บ่ทันมีเวลาเบิ่งอยู่
พูดน่ะมาเป่าแค้นได้บัดที่นี่อย่าว่าสิไปเป่าแค้นทั้งหันเด้อน้องเอ้ยไอ้มันเขาเจ้าจะ
ลาลาลาพี่พี่
โอ้
ไอ้
ฮะ
จะหามน้องเจ้าเด้อ
ฟังดิ
มันสิขึ้นเวทีผิด
เสียงเครื่องหั่น
ไปเวทีนี้วันนั้นพุ่น
อันนั้นคนละอันตัน
เวทีเฮาอยู่ฝั่งพุ่นไอ้บอกน้องเจ้าเนี่ย
บ่เขาเจ้าบ่ทันตั้งเวที
โอ้ยบ่ละ
ซ้อมอยู่นี่ก่อนติคือจั่งใด
มันแห่งแต่ใส่สุดคือสีสับปะเลออยู่
โอ้ แต่ว่าจอดรถไว้นี่ก็ถูกต้องแล้วมันห่มเบิดมื้อ
เออ
ฟังทางนี้น่ะถูกต้องแล้วว่าสิเอาเขาจอดนี่ล่ะหลังคามันเป็นอันนี้โพด
ก็จะจอด เจ้าก็ยกยกเขานั่นไม่ไอ้ขี่ขึ้นนั่นเลย
เยอะจริงอะ
อืมแต่ว่าขี่ขึ้นนี่
ในการอยู่ในการอยู่นี่ครับ ตรงขามปตทนะครับพี่น้องครับ
ไอ้แต่ว่าฟังผุนห่มๆเด้อไอ้อืมฟัง
ตรงนี้ บ่เอาไว้ให้หมู่จอดซะ
ก็จะจอดแดดดอกไอ้ว่าแต่ว่าข่อยก็มื้อนี้ก็ห่มอยู่นะ
อย่ามันเครื่องเพิ่น
เออ แต่ว่ามื้อนั้นข้อยบ่กล้าจอดดอกข้อย
บ่บ่แม่นว่ากล้าจอดดอกเกรงใจเพิ่นเกรงใจเพิ่นเพราะอาศัยไผพึ่งนี่ล่ะเฮาก็
อืมเนาะ นี่เด้อเจ้าที่เจ้าทางก็
ถามว่า
ยกมือสาธุกันเด้มาฮอดแล้วก็ยกมือสาธุเออ
ถามว่าอ้ายก็ ส่วนมากก็80-90%ก็นอนอยู่นำหม้องจั่งซี้ล่ะ
เออ คือจังแบบ
แต่เป็นหมอลำมานี่ยี่สิบกว่าปีก็อยู่จั่งซี้
เอาติ
แม่น
ปาดไอ้
เออคือจะว่าโดนปานนั้น
แต่ว่าอันจะอยู่ดนบัดนี้บ่เบื่อติ
เออ อันเบื่ออยู่แต่ว่าย้าน
เออ
ความจนมันเป็นตาย้าน
เอาติเป็นตาย้านกว่าเนาะ
แม่นครับ
เออก็มาฮอดนี่ก็ยกมือสาธุเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานขอพักขอผ่อนจั่งซี้นะ
หนี้สินหนี้สินยังหลายอยู่ ครับ ลูกก็ยังเรียนอยู่
เออ ลูกก็ยังเรียน
สู้ไปคือกัน
เออก็ขออาศัยมาหาหม้องพักหม้องนอนหาเงินหาของหาคำ
พู้นล่ะ แม่น บ่เป็นหยังดอก
อืม
บ่เป็นหยังดอกอยู่ได้เบิดนั่นล่ะ
เออ เออ
ก็เฮ็ดจั่งใด
แม่น
มันสิอยู่จั่งใดเนาะเราก็
อยู่บ่ได้ก็ต้องอยู่ย้านปานใดก็ต้องอยู่
บ่ได้ย้านเดะเดี๋ยวนี้
อุ้ยอ้าย
เกรงใจเกรงใจเพิ่น
หม้องข้อยอยู่แต่เป็นตาย้านกว่านี้อีกข้อยไปนอนหน้างานก่อนหน้านี้นั่น
ติอยู่หม้องใด
อื้อ อยู่อั่นเขาเอิ้นหยังก่อนนะหม้องไปผิดงานนั่นล่ะหม้องเจ้าส่ง GPS ให้ข้อยแล้วข้อยบ่ได้เบิ่งนั่นล่ะอ้าย
ติ
อื้อหม้องนั้นมันจะจ๊ะตั่ว
เป็นตาย้านติ
เออแต่ว่าข้อยบ่ย้านญ้อนว่าข้อยตื่นแล้วนะข้อยไปฮอดงานแล้วเขาเจ้าจั่งบอก
ติ
เออแต่ว่าข้อยตื่นอันนั้นคันข้อยตื่นอันนั้นแล้วข้อยขนหัวลุกแน่นอนแล้วข้อยสงสัยข้อยสิเป็นไข้หัวโกน
บ่บ่หลับเลย
เออ
โอ้
แต่ว่าข้อยมาฮอดงานแล้วนะข้อยไลฟ์สดอยู่เขาเจ้าก็ตกใจติบัดนี้ อืม
บ่เป็นหยังดอก มันเป็นธรรมดา
เจ้าเจ้าเอาสัปเหร่อมานำหมอทำ
ฮะนี่ล่ะของแท้เดะนี่ มาทำเดะนี่
โอ้หมอทำเนาะ
นี่ล่ะนี่
หมอทำเลยใส่เสื้อกล้ามเฮ็ดพิธี
บ่นะ
บอกเลยว่าผู้ใดบ่กล้ามาหาดอกเบิ่งจาก
เดี๋ยวก็บอกไปพุ่น
หมอทำจั่งใดทำทรงติ
หุ่นยามแล้วฮะทำทรง
ทำทรง
ทำทรง
ทำทรงบ่ย้าน แต่ที่จริงย้าน
บ่ต้องย้านดอกล่ะเอ้ย
เอาล่ะโฆษณางานเรามื้อแลงใช่ไหม
เออ เออเอา
มื้อแลงครับพี่น้องครับเนี่ย
พี่น้องครับ
คนในคนในจังหวัดเนาะในเขตจังหวัด
พื้น พื้นที่พื้นที่
ฝากพี่น้องครับมาให้กำลังใจพวกเรานำกันแล้วกันครับ
บ้า
ระบาง
บ้านโคศก
วันนี้วันที่
นะ
26
เออ
ครับ
ตุลาคม พศ 2566 นะครับ อยู่ที่อำเภอปรางกูนะครับ
บ้า
นี่เป็นได
บ้า
อยู่ตำบลพิมาย
สำเนียง นี่
เนี่ย
นะครับ อยู่ในตัวอำเภอ
เนี่ย
ข้างปตทและข้างศูนย์บริการคูโบต้าของ
เออ
บวชอะ
อำเภอปรางกูนะครับ
เออนี่
บ้า
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เป็นสำเนียง
อักขระ
พี่น้องแรกนี่พอกันนะครับ พี่น้องครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรลำแพงครับ
สุดสัดมากแบบ
ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้
ชี้แจงแบบสัด
ให้ทีมงานเฮาสุขุทุกคนกัน
นี่ล่ะพี่น้อง
ครับผม
แล้วกันครับคืนนี้ครับ
เขาถึงเอิ้นว่าคนศรีสะเกษของแท้
คนกรุงเทพบ่นี่
บอกคนคน
บ่แม่น
บ่
ซีเกตนี่แหละครับ
ซีเกรตบ่
โอ้จ้ะโอ้
เอาเอาเอาพี่น้องเฮา
นี่ล่ะเขาถึงเอิ้นว่าจึงให้สายาศรีสะเกษเพชรบ้านแพงฝากแค่ฝากแฟนมึงแย่งให้
มาอีกแล้วผู้ใดวะโอ้แม่นไทเฮา
พระเจ้า
มาไล่แน่เด้อเด้อ
จะได้พอกันคลิปต่อไปทันตัวพี่น้องเฮา
อะติบ่แม่นบ่แม่นพ่อใหญ่
คลิป
ประหยัด
กันใส่
นี้ยาวแล้วพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาพี่น้องคะ
ครับประหยัดไป
แบบ
ไปรับไปนอนต่อ
หยิบ อ่ะ
สลีปแบ็ก
ตาม.